สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา นำเสนอเครื่อง หว่านปุ๋ยติดรถไถ อันนี้มาในรูปแบบของการใช้โดรนนะครับ โดรนถ่ายภาพทางอากาศ มาให้ชมในมุมกว้างนะครับว่า จะมี ลักษณะ ภาพ คมชัดหรือการมองเห็นที่กว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็พอมีรายได้ก็อันไหนที่ นำมาให้ ท่านผู้ชมได้ดู ก็จะ เอามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาหว่าน ข้าวโพดใน หว่านปุ๋ยในข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพด อายุ 15 วันถึง 20 วันนะครับข้าวโพดเล็ก เป็นปุ๋ยยูเรีย 4600 นะครับ ที่สามารถหว่านพรมได้ลงยอดได้นะครับ พวกปุ๋ย 15 เสมอหรือสูตรอื่นจะใส่พรมยอดแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นปุ๋ย ยูเรียอย่างเดียว คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมใช้โดรนถ่ายนะครับ ก็มือใหม่หัดบินครับผม นี่คนขับนะครับเสื้อแดง ส่วนโชเฟอร์ขับรถไถเป็นคุณพ่อนะครับ ตัวนี้เป็นผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้คือพ่อจอดใกล้ถนนไปนะครับ ปุ๋ยกระเด็นออกมาที่ถนนเยอะไปหน่อยครับ เวลา ท่านใดที่ใช้เครื่องหว่านปุ๋ยต้องจอดห่างจากถนนประมาณ 10 เมตรนะครับ 10-15 เมตร เนี่ยอันเนี้ย ช่วงนี้ปุ๋ยจะกระเด็นออกไปที่ถนนนะครับ เพราะว่าเครื่องหว่านปุ๋ยตัวเนี้ย มีรัศมีความกว้างอยู่ที่ 10 เมตรถึง 15 เมตรนะครับ ก็เลยนะเห็นปุ๋ยไหมครับ เห็นเม็ดปุ๋ยไหมเมื่อกี้กระเด็นออกไปถึงถนนเลย ต้องจอดห่างๆหน่อยนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ ปุ๋ยกระเด็นขึ้นไปบนถนนนะครับ เกิดความ เสียหายนะครับ คือไม่ได้เสียหายอะไรมาก แต่คือเราก็เสียดายปุ๋ยเนาะ ช่วงนี้ปุ๋ยราคาแพงมากเลย ผมเจมส์อัดสดเกษตรยุคใหม่ก็ขอ ฝากตัวด้วยนะครับ ก็ทำช่องมาได้ 3-4 เดือนโดยประมาณ ก็มีคลิป ใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆ ก็จะมา ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อันนี้ยังบินไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจเครื่องหว่านปุ๋ยติดรถไถหรือ ล้อยกสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์ติดต่อ แล้วก็เพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของช้างทองอินเตอร์เทรดไว้ให้นะครับ คือ ช้างทองอินเตอร์เทรดเป็น ผู้นำการผลิต เครื่องมือการเกษตรรายใหญ่เลยนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นบ้านทุ่งนะครับ ขออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องหว่านปุ๋ย เครื่องหว่านปุ๋ยตัวนี้เป็นเครื่องขนาด 500 ลิตรนะครับ 500 ลิตร คือหมายถึงว่า ถ้าเป็นน้ำก็ใส่ได้ประมาณ 500 ลิตร แต่อันนี้เป็นเม็ดก็ใส่ได้อยู่ประมาณนั้นครับ 500 ลิตร ก็เหมือน 500 กิโลกรัม 500 กิโลกรัมก็ใส่ปุ๋ยได้ประมาณ 9 ลูกถึง 10 ลูกเลยนะครับ ก็ ลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ 50 โล 10 ลูกก็ 500 โล แต่ถ้าเป็นยูเรียนะใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่ายูเรียมันมีปริมาณ เม็ดปุ๋ยที่มาก ก็ใส่ได้อยู่ประมาณ 8 ลูกนะครับ ราคาตอนที่ผมซื้ออยู่ประมาณ ณ ที่ผมซื้ออยู่ที่ 25,900 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง อันนี้ให้ดูมุมสูงขึ้นอีกหน่อยนะครับ ส่วนล้อโยงของผมอยู่สเปคที่ล้อหน้า 1 เมตร 20 เซน ล้อหลัง 1 เมตร 80 เซนนะครับ รถไถเป็น 36 แรง ตัวผมอยากได้ ไซส์ 120 นะ ให้2 เมตร 20 แต่รถผมใส่ไม่ได้นะครับ คือ มันรถช่วงมันสั้นก็ใส่ได้แค่นี้ ข้าวโพดแปลงนี้ขึ้นไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นดินใหม่ ดินที่แบบว่า เอาขึ้นมาจากในสระน้ำนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีแร่ธาตุอะไรมาก ต้องทำไปประมาณ 4-5 ปีนะครับ ถึงจะได้ดี เป็นดินกรวดนะครับ ก็เลยขึ้น ล้อมแหลมล้อมแหลมหน่อย ขึ้นห่างมากเลยข้าวโพด ก็จะให้ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาด้วยเครื่องหว่านปุ๋ยกับล้อยกสูงนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะมีอัดหลักๆก็จะเป็นนี่แหละครับรถไถล้อยกสูงกับเครื่องพ่นยากลางปีกแล้วก็เครื่องหว่านปุ๋ย หลักๆนะครับ กลไกการทำงานของเครื่องหว่านปุ๋ยก็จะเป็นใบพัดนะครับใบพัดกระจาย จะมี เป็นจานสแตนเลสนะครับ เกรดอย่างดีเกรด304นะครับทางปุ๋ยก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือเป็นจานปั่นแล้วก็มีใบ4ใบนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นสแตนเลสเปิดปิดปุ๋ยเพื่อ แล้วก็ให้ปุ๋ยมัน หล่นลงมาที่ใบจานนะครับ แล้วก็มันจะกระจายเป็นมุมป้านนะครับมุมป้าน 170 องศาโดยประมาณนะครับจะออกซ้าย 8 เมตรถึง 10 เมตรขวา 8 เมตรถึง 10 เมตรแล้วก็ข้างหลัง 8 เมตรถึง 10 เมตรนะครับ สามารถเปิดปิดปุ๋ยได้ที่คนขับเลยนะครับจะมีสายสลิงต่อไปแล้วก็ไปติดตั้งที่เราต้องการนะครับที่เราถนัดซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับมือซ้ายมือขวาก็ได้ ไม่ต้อง ลงมาปิดที่รถนะครับคือสามารถ ปิด ที่นั่งคนขับได้เลย ถือว่าใช้งานได้คุ้มมากๆครับสำหรับเครื่องหว่านปุ๋ยตัวนี้ เราไม่ต้องมาแบก ไม่ต้องเดินลุยไปในป่านะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่นะครับ เป็นภาพ จากกล้องโดรนแต่ ส่งไปที่โทรศัพท์นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยชัดมาก เดี๋ยวคลิปหน้า จะเอาภาพจากโดรนโดยตรงนะครับ เราก็ต้องเอาเมมใส่ไปในโดรนก่อนนะครับ อันนี้เป็นภาพบันทึกสดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยชัด คลิปหน้าจะพาไปชม รถเกี่ยวข้าว โดยใช้โดรนถ่ายแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวของพวกสิริเจริญ เห็นไหมครับ เห็นจานปุ๋ยไหม จานเหวี่ยงปุ๋ยก็จะหมุน ตีปุ๋ยออกไปกระจายสม่ำเสมอ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปอะไรอัพเลยครับ นี่ 4 วันมาแล้วที่ไม่ได้อัพคลิป ผมก็จะพยายามหาคลิปมาอัพให้ พี่ๆน้องๆให้ชมกันอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ก็อย่างว่าช่วงนี้ โควิดหนักระบาดก็เลย อัดคลิปได้เฉพาะของตัวเองนะครับ ยังไม่เคยไปอัดของ คนอื่นเลย ข้าวโพดโล่งมากเลยครับ ข้อเสียของโดรนก็คือเนี่ยมันจะไม่มีเสียงนะครับ เราต้องมาอัดเสียงใส่เอง จะไม่มีเสียงรถไถแทรกเลยครับ เพราะว่าที่ตัวโดรนไม่มีไมค์นะครับ นี่ดูมุมตั้งเลยนะครับ ปุ๋ยใกล้จะหมดแล้ว มองไม่เห็นเม็ดปุ๋ยแล้ว เพราะว่าเม็ดปุ๋ยมันกระจายแรงมาก วันนี้วันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2564 ได้มาทำการบันทึกภาพ ถ่ายทำคลิปวิดีโอ รถไถ ล้อสูง ใส่เครื่องหว่านปุ๋ย จังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก ผมเจมส์อัดสด มีคลิปข่าวสารดีๆใหม่ๆก็จะมาอัพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ขอ ความกรุณาช่วยกดติดตามกับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะ นี่ทุ่งนี้ ทุ่งงามนะครับ ดินเป็นดินเดิม นู่นยาวไปถึงนู่นเลย แปลงนี้เนื้อที่ 19 ไร่นะครับ นี่หว่านอยู่ประมาณฝั่งนี้อยู่ประมาณ10ไร่ 10 ไร่ใช้เวลาหว่านอยู่ประมาณเนี่ยครับ ตามคลิปเลยครับ 13 นาที ถึง 14 นาทีนะครับ โดยประมาณ ถือว่าใช้เวลาได้ไวมากนะครับ สามารถไม่ใช่หว่านได้แค่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ สามารถหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเมล็ดอะไรต่างๆที่เป็นเมล็ดแห้งนะครับ สามารถหว่านได้ เช่นพวก ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ข้าวเปลือกอะไรเงี้ยครับ หว่านได้หมดเลยครับ เปิดไฟแล้ว เริ่มมืดแล้วครับ สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์ความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบ ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ ทำงานเป็นเกษตรอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ มีเวลาก็มาอัดคลิป ทำเป็น อาชีพเสริมนะครับ เห็นเขาว่าทำ YouTube กันมีรายได้ก็เลยอยากลองมาทำดูบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ผู้ยอดติดตามครบแล้ว 1,000 คน แต่ต้องทำชั่วโมงให้ได้ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็เลยต้องทำคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้ 48 ชั่วโมง ก็ ความฝันที่จะได้ตังค์ยังอีกยาวไกลนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการทำ YouTube โอเค เสร็จแล้วปิดงาน โอเค สำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ รถไถล้อโย้งใส่เครื่อง หว่านปุ๋ย ช่างทองอินเตอร์เทรด โอเค สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ